สวัสดีผู้หญิงทุกคนที่ยังหายใจอยู่ และยังพยายามประคองใจตัวเองต่อไปในแต่ละวัน คุณกำลังอยู่กับที่พักใจ พอดแคสต์ที่ไม่ได้มาเพื่อปลอบใจ แต่จะพาคุณเผชิญหน้ากับความจริง เราจะไม่ปล่อยให้คุณอยู่ในความสัมพันธ์ห่วยๆ หรือจมอยู่กับความรู้สึกผิดที่ไม่ควรเป็นของคุณ ที่นี่คือพื้นที่ปลอดภัย แต่จะไม่ปล่อยให้คุณอ่อนแอไปตลอดชีวิต เพราะคุณสมควรได้รับอะไรที่ดีกว่าแค่เศษเสี้ยวของความรัก เราจะเปลี่ยนความเจ็บปวดให้กลายเป็นพลัง และเปลี่ยนคุณให้กลายเป็นเวอร์ชั่นที่ดีที่สุดของตัวเอง ขอแค่คุณกล้าฟังความจริงที่เราจะพูดต่อจากนี้
เคยไหมคะ อยู่ในความสัมพันธ์ที่มีของขวัญ มีเงิน มีสิ่งของล้อมรอบ แต่ลึกๆ กลับรู้สึกเหมือนตัวเองไม่มีค่าในสายตาเขาเลยค่ะ เวลาทะเลาะกัน เขาไม่เคยฟัง แต่พอรู้ว่าเราน้อยใจ เขาก็แค่โอนเงินให้ หรือซื้อของมาง้อ แล้วจบลงด้วยประโยคว่า ฉันก็ให้เธอทุกอย่างแล้วนะ มันใช่ทุกอย่างที่ใจเราต้องการหรือเปล่าคะ หลายครั้งผู้หญิงอย่างเราถูกสอนให้ยอม เพราะคิดว่า อย่างน้อยเขาก็เลี้ยงดูเราได้ อย่างน้อยก็ไม่ต้องลำบาก อยู่กับคนนี้ชีวิตสบายกว่าทำเองเยอะ แต่ไม่มีใครบอกเลยว่า สบายกาย แลกมาด้วยความรู้สึกผิดต่อตัวเองที่ฝังลึกขนาดไหนคะคำว่า อยู่กับคนที่มีเงินไม่ใช่เรื่องผิดเลยนะคะ แต่ถ้าเขาใช้เงินเป็นเครื่องมือควบคุม ซื้อความเงียบ ซื้อการให้อภัย ซื้อการยอมจำนน แบบนั้นมันไม่ใช่ความรักค่ะ มันคือการลดค่าตัวตนของเราแบบเงียบๆทุกวันค่ะ ในบางความสัมพันธ์ ยิ่งเขาให้ของแพง เรากลับรู้สึกห่างจากคำว่ามีคุณค่า เพราะสิ่งที่เขาให้อาจไม่ใช่ด้วยใจ แต่เป็นการซื้อไว้ใช้งาน แล้วเราก็กลายเป็นคนที่ยอม เพราะกลัวไม่มีเงินใช้ เพราะกลัวกลับไปเริ่มต้นใหม่ เพราะกลัวคนอื่นจะมองว่าโง่ ที่เลิกกับคนที่มีพร้อมทุกอย่าง ยกเว้น ความเคารพในตัวเราค่ะ เรื่องนี้อาจไม่ใช่บทเรียนการเงินทั่วไปนะคะ แต่มันคือหัวใจของการเงินของผู้หญิง เพราะเมื่อเราไม่เห็นคุณค่าในตัวเอง เราจะยอมแลกอนาคตกับเงินผิดทาง เราจะยอมทนอยู่กับความสัมพันธ์ที่เป็นพิษ แค่เพราะกลัวลำบาก และเราจะไม่มีวันลุกขึ้นมาใช้ศักยภาพของตัวเอง เพราะเราถูกกดให้เชื่อว่า เรามีค่าแค่ตอนอยู่กับเขา เราดีได้แค่ตอนมีของจากเขา เราอยู่ได้แค่เพราะเขาให้เงินค่ะ วันนี้ที่พักใจอยากชวนผู้หญิงทุกคนมานั่งคุยกันแบบตรงไปตรงมาค่ะ เราจะไม่ดราม่า แต่จะพูดในสิ่งที่ผู้หญิงหลายคนไม่กล้าคิด หรืออาจเคยรู้สึก แต่ไม่กล้าบอกใคร เพราะเราเชื่อว่า เมื่อผู้หญิงเห็นคุณค่าในตัวเอง เธอจะไม่ยอมให้ใครซื้อหัวใจเธอด้วยของราคาแพง เธอจะรู้ว่า ของที่แพงที่สุดในชีวิต ไม่ใช่กระเป๋า ไม่ใช่รถ ไม่ใช่เครื่องเพชร แต่มันคือจิตใจและศักดิ์ศรีของเธอเองค่ะ
ในโลกของความสัมพันธ์ มีคำพูดหนึ่งที่ผู้หญิงหลายคนเคยได้ยิน อยู่กับเขาเถอะ อย่างน้อยเขาก็เลี้ยงดูเธอได้ ฟังดูเหมือนไม่มีอะไรผิดใช่ไหมคะ แต่ถ้ามองให้ลึกลงไป มันแฝงความคิดที่บอกเราว่า คุณค่าของเราขึ้นอยู่กับว่าผู้ชายคนนั้นยอมจ่ายให้แค่ไหนค่ะ เมื่อไหร่ที่ผู้หญิงเชื่อแบบนั้น ความสัมพันธ์จะเริ่มกลายเป็นการแลกเปลี่ยนมากกว่าการเติมเต็ม ไม่ว่าเขาจะให้ของขวัญแพงแค่ไหน หากสิ่งที่เราได้คือความเหงา ความอ้างว้าง หรือความรู้สึกต่ำต้อย มันไม่ใช่ความรักค่ะ แต่มันคือกับดักที่มีเงินเป็นเหยื่อล่อ ลองนึกภาพตามนะคะ ผู้ชายที่ไม่เคยรับฟัง ไม่เคยใส่ใจ ไม่เคยเข้าใจในสิ่งที่เราเป็น แต่กลับซื้อกระเป๋าแบรนด์เนม โทรศัพท์ใหม่ หรือโอนเงินเข้าบัญชีแทนคำขอโทษ เขาทำแบบนั้นเพราะรักจริงๆ หรือเพราะอยากปิดปากเราไว้คะ และที่เจ็บไปกว่านั้น เราหลายคนยอม เพราะเรากลัวว่า ถ้าเราไม่รับสิ่งของพวกนี้ เราอาจจะไม่มีอะไรเหลือเลยค่ะ ความยากที่สุดไม่ใช่ตอนเขาซื้อของให้เรา แต่คือความรู้สึกตอนที่เรานั่งอยู่คนเดียวแล้วถามตัวเองว่า ฉันยังเหลือตัวตนอยู่ไหม ฉันยังมีค่าอยู่หรือเปล่า ถ้าเขาเลิกให้เงิน และทำไมฉันต้องอยู่ในความสัมพันธ์แบบนี้ นี่คือจุดที่ผู้หญิงหลายคนเริ่มหลงลืมว่า คุณค่าของเรานั้นไม่ได้วัดด้วยเงิน แต่วัดจากการเคารพตัวเองต่างหากค่ะ มีผู้หญิงคนหนึ่งเคยเล่าให้ฟังว่า เธอเคยอยู่กับแฟนที่ประสบความสำเร็จในหน้าที่การงาน เขาให้เธอทุกอย่าง รถ บ้าน โทรศัพท์ เงินใช้ไม่ขาด แต่ในทุกมื้ออาหาร เขาจะดูถูกรสนิยมของเธอ ในทุกการสนทนา เขาจะพูดว่า ถ้าไม่มีฉัน เธอก็ไม่มีวันมีชีวิตแบบนี้หรอก ในทุกความผิดพลาด เธอจะถูกขุดอดีตขึ้นมา ถูกเตือนว่า ใครเป็นคนให้เธอมีวันนี้ วันหนึ่ง เธอร้องไห้อยู่บนโซฟาหนังแท้ราคาแสน พร้อมกับคิดว่าชีวิตแบบนี้มันคุ้มค่าจริงๆหรอ สุดท้าย เธอลุกขึ้นมาเริ่มชีวิตใหม่ด้วยเงินเก็บเล็กๆ และศักดิ์ศรีที่เหลืออยู่ วันนี้ เธออาจไม่มีแบรนด์เนมหรูเหมือนเมื่อก่อน แต่เธอกลับมีความสุขที่ได้กินอาหารที่เธอเลือก พูดในสิ่งที่เธอคิด และไม่ต้องกลัวใครจะตัดเงินเดือนเธอ เพราะเธอกลับมาทำงานที่เธอถนัดอีกครั้ง และเธอได้ความเคารพในตัวเองกลับมาค่ะ เราไม่ได้กำลังบอกว่าเงินไม่สำคัญนะคะ เงินยังคงเป็นเครื่องมือในการดำรงชีวิต แต่เงินไม่ควรเป็นเครื่องมือควบคุมจิตใจของใคร โดยเฉพาะจิตใจของผู้หญิงค่ะ ความสัมพันธ์ที่ดีไม่ใช่ความสัมพันธ์ที่เต็มไปด้วยของขวัญ แต่คือความสัมพันธ์ที่ทำให้เรารู้สึกมีค่า ไม่ว่าเราจะมีเงินหรือไม่มี แต่มันคือการอยู่ด้วยกันอย่างเข้าใจ เคารพ และมีพื้นที่ให้กันค่ะ แล้วจะรู้ได้ยังไงว่า เราเริ่มตกอยู่ในความสัมพันธ์ที่ถูกซื้อแล้ว ลองเช็คใจตัวเองจากคำถามเหล่านี้นะคะ เราเคยรู้สึกว่าต้องยอม เพราะเขาเลี้ยงดูเราไหม เราเคยเก็บความรู้สึกไว้เงียบๆ เพราะกลัวเขาจะไม่ให้เงินอีกไหม เราเคยมีของแพงอยู่ในมือ แต่รู้สึกว่าเราจนมากในใจไหม เราเคยรู้สึกว่าไม่มีสิทธิ์โกรธ ไม่มีสิทธิ์พูดความรู้สึก เพราะเขาเป็นคนจ่ายทุกอย่างไหม ถ้าคำตอบคือ ใช่มากกว่าสองข้อ นั่นอาจเป็นสัญญาณว่าคุณกำลังอยู่ในความสัมพันธ์ที่ลดทอนคุณค่าของตัวเองค่ะ สิ่งสำคัญที่อยากฝากไว้ในวันนี้คือ อย่ากลัวการเริ่มต้นใหม่ เพราะผู้หญิงทุกคนสามารถสร้างรายได้เองได้ค่ะ ไม่ว่าเราจะจบจากที่ไหน เคยมีประสบการณ์อะไร หากเราเริ่มพัฒนาทักษะ ค่อยๆ สร้างตัว เราจะมีรายได้จากน้ำพักน้ำแรงของตัวเอง และไม่มีใครเอามาควบคุมเราได้อีกต่อไปค่ะ และเมื่อวันนั้นมาถึง ไม่ใช่แค่เราจะมีเงินใช้ แต่เราจะรู้ด้วยว่าเรามีคุณค่าโดยไม่ต้องพึ่งใคร ถ้าเรายอมให้ใครวัดคุณค่าด้วยของที่เขาซื้อให้ สุดท้ายเราจะกลายเป็นแค่ผู้รับหัวใจตัวเองไม่ได้ แต่ถ้าเราเลือกยืนด้วยขาของตัวเอง เลือกใช้เงินอย่างมีสติ เลือกความสัมพันธ์ที่ให้ใจมากกว่าให้ของ เราจะค้นพบว่าความรักที่แท้จริงไม่เคยซื้อขายได้ และไม่มีใครมีสิทธิ์กำหนดค่าของเราค่ะ ยกเว้นตัวเราเอง
บางทีสิ่งที่เจ็บที่สุดในความสัมพันธ์ ไม่ใช่คำพูดร้ายๆ หรือการกระทำที่ทำให้เจ็บ แต่คือช่วงเวลาที่เรานั่งเงียบๆ แล้วรู้สึกว่า ฉันไม่เหลืออะไรเลย แม้แต่ศักดิ์ศรีในตัวเองค่ะ ผู้หญิงหลายคนโตมากับภาพฝันว่า หากได้เจอผู้ชายดีๆ รวยๆ ชีวิตจะปลอดภัย จะไม่ต้องเหนื่อย จะไม่ต้องดิ้นรน จะมีคนเลี้ยงดู จะมีของดีๆ ใช้ จะไม่ลำบาก แต่ไม่มีใครบอกเราว่า ของทั้งหมดนั้นไม่ช่วยอะไรเลย ถ้ามันแลกมาด้วยความเจ็บข้างในค่ะ
เราหลายคนยอมอยู่ในความสัมพันธ์ที่ไม่มีความสุข เพียงเพราะกลัวไม่มีเงิน เพียงเพราะเสียดายสิ่งของที่เขาให้ เพียงเพราะกลัวคนอื่นมองว่าโง่ถ้าจากมา แต่สุดท้ายเราก็ต้องกลับมาเผชิญหน้ากับคำถามเดิมเสมอ ของทั้งหมดนั้นคุ้มค่ากับหัวใจที่แตกละเอียดของเราจริงหรือคะ ความรักที่ดีไม่ควรแลกด้วยการสูญเสียตัวตน และไม่มีของชิ้นไหนในโลก มีค่าเท่ากับรอยยิ้มและความสงบในใจเราค่ะ บางคนอาจเถียงว่า แต่ถ้าไม่มีเงินเลยชีวิตก็ลำบากนะ ใช่ค่ะ เงินยังคงสำคัญ แต่เราอยากให้คุณเชื่อว่า คุณมีศักยภาพมากพอที่จะสร้างรายได้ด้วยตัวเอง และเมื่อคุณมีรายได้ของตัวเอง คุณจะไม่ต้องยอมเพื่อเอาเงินจากใครอีกค่ะ การมีเงินจากน้ำมือเราเอง จะทำให้เรายืนตรงอย่างมั่นใจ กล้าพูดในสิ่งที่รู้สึก กล้าเลือกสิ่งที่เหมาะกับเรา และกล้าเดินออกจากความสัมพันธ์ที่ไม่มีใจให้เรา แม้เขาจะมีของให้มากแค่ไหนก็ตามค่ะ ที่พักใจอยากชวนคุณลองกลับไปมองตัวเองด้วยความรักอีกครั้งนะคะ ลองถามตัวเองว่า ถ้าวันนี้ไม่มีของชิ้นไหนอยู่ข้างๆเลย คุณยังรักตัวเองอยู่ไหมคะ ถ้าต้องเริ่มต้นใหม่ ต้องลำบาก ต้องเหนื่อย แต่ได้กลับมาเป็นตัวของตัวเอง คุณกล้าพอไหมคะ ถ้าคุณมีลูกสาว คุณอยากให้เธอเติบโตมาแบบไหน อยากให้เธอแลกความสุขกับเงินไหม หรืออยากให้เธอเลือกชีวิตที่เธอเคารพตัวเองที่สุด เพราะสิ่งที่คุณยอมในวันนี้ จะกลายเป็นต้นแบบให้ผู้หญิงรุ่นต่อไปค่ะ ไม่มีใครสมควรถูกวัดค่าด้วยของที่ได้รับ ไม่มีใครสมควรถูกทำร้ายแล้วให้ของขวัญเป็นคำขอโทษ และไม่มีใครควรอยู่ในความสัมพันธ์ที่ทำให้ตัวเองรู้สึกด้อยค่าทุกวันค่ะ การเห็นคุณค่าในตัวเอง ไม่ใช่ความดื้อ ไม่ใช่ความเย่อหยิ่ง แต่มันคือการรู้ว่าเราเกิดมาเพื่อมีชีวิต ไม่ใช่แค่อยู่ไปวันๆ และถ้ารักครั้งไหนทำให้เราต้องหุบยิ้ม ต้องเก็บน้ำตา ต้องฝืนทุกลมหายใจ ของที่เขาให้ มันไม่เคยชดเชยความเจ็บพวกนั้นได้เลยค่ะ ขอให้คุณเริ่มมองตัวเองด้วยความอ่อนโยน และกล้าบอกตัวเองว่า ฉันมีคุณค่าในแบบที่เป็น ไม่ต้องมีใครซื้อไว้ด้วยของราคาแพงค่ะ คุณมีคุณค่าในตัวเอง แม้ไม่มีของขวัญชิ้นไหนอยู่ข้างตัวค่ะ คุณน่ารักได้ โดยไม่ต้องสวมแบรนด์เนม คุณสำคัญได้แม้ไม่ได้อยู่ในอ้อมกอดของใคร และคุณคู่ควรกับความรักที่ไม่ต้องแลกกับความเงียบหรือการยอมจำนนค่ะ ผู้หญิงที่เห็นคุณค่าตัวเอง ไม่ใช่คนเข้มแข็งตลอดเวลา เธอก็เคยร้องไห้ เคยรู้สึกแย่ เคยอ่อนแอจนอยากยอมแพ้ แต่วันหนึ่ง เธอจะลุกขึ้นมา และบอกกับตัวเองว่า ฉันไม่เป็นของใคร ฉันเป็นของตัวเองค่ะ อย่าให้คำว่า อยู่กับเขาแล้วสบาย มาหลอกว่าเรากำลังมีความสุข อย่าให้คำว่า เขาให้ทุกอย่าง กลบเสียงในใจที่กำลังร้องขอความเข้าใจ และอย่าให้คำว่า กลัวลำบาก หยุดเราไว้ตรงจุดที่ต้องยอมทุกอย่าง เพื่อแลกกับชีวิตที่เหมือนไม่ใช่ของเราเลยค่ะ หากวันนี้คุณอยู่ในความสัมพันธ์ที่ดี จงดีใจและขอบคุณเขา แต่ก็อย่าลืมขอบคุณตัวเองด้วย ที่เลือกคนที่เห็นคุณค่าคุณอย่างแท้จริงค่ะ แต่ถ้าวันนี้คุณยังไม่เจอความรักแบบนั้น จงอย่าท้อค่ะ เพราะไม่มีความรักไหน มีค่าพอที่จะทำให้คุณสูญเสียความภาคภูมิใจในตัวเอง การไม่มีใคร ไม่ได้แปลว่าเราไม่มีค่า บางครั้งการอยู่คนเดียว คือช่วงเวลาที่เราจะได้กลับมาเจอตัวเอง ในแบบที่ไม่ต้องเปลี่ยน ไม่ต้องฝืน ไม่ต้องยอมเพื่อใครอีกค่ะ อย่าปล่อยให้ใครนิยามความรักด้วยจำนวนเงินที่เขาให้ อย่าปล่อยให้ใครกำหนดคุณค่าด้วยของขวัญที่เขาซื้อ และอย่าปล่อยให้ใครใช้เงินเป็นเครื่องมือแลกตัวตนของคุณค่ะ เพราะผู้หญิงที่รักตัวเองจะไม่ยอมให้ความรักทำให้เธอกลายเป็นคนที่เธอเองก็ไม่รู้จัก คุณอาจเคยเสียใจ ถูกลดทอนคุณค่า ถูกทิ้งไว้ข้างหลัง แต่คุณยังสามารถเริ่มใหม่ได้เสมอ เริ่มจากการให้อภัยตัวเอง ยอมรับอดีต และเลือกวันนี้เป็นจุดเริ่มต้นของการกลับมาเคารพตัวเองอีกครั้งค่ะ สิ่งที่คุณต้องการไม่ใช่คนที่เปย์ของแพง แต่คือคนที่เห็นรอยยิ้มของคุณและอยากปกป้องมัน คือคนที่ไม่สนว่าคุณแต่งตัวแบรนด์หรือไม่ แต่อยากรู้ว่าคุณเหนื่อยไหม อิ่มหรือยัง และมีความสุขหรือเปล่า คือคนที่พร้อมเดินไปข้างๆ โดยไม่เอาอะไรมาแลกกับความรักของคุณค่ะ และก่อนจะรอให้ใครแบบนั้นเข้ามา ขอให้คุณเป็นคนนั้นให้ตัวเองก่อนนะคะ ที่พักใจ อยากให้คุณเชื่อว่า คุณมีคุณค่า โดยไม่ต้องมีใครมารับรอง คุณไม่จำเป็นต้องสมบูรณ์แบบ แต่คุณมีค่าตั้งแต่วันที่ลืมตาขึ้นมาในโลกนี้แล้วค่ะ ถ้าใครไม่เห็นค่าเรา ไม่เป็นไรค่ะ แต่เราจะไม่ยอมลดค่าตัวเอง เพียงเพื่อให้เขายอมรับอีกต่อไป
ไม่ว่าใครจะซื้อของให้คุณมากแค่ไหน ขอให้คุณอย่าลืมว่า คุณไม่ใช่ของที่แลกเปลี่ยนได้ด้วยสิ่งของหรือเงินค่ะ ไม่มีของชิ้นไหนในโลกนี้ ที่มีค่ามากพอจะแลกกับความสุขที่แท้จริงของหัวใจผู้หญิงคนหนึ่งได้ โดยเฉพาะหัวใจที่เต็มไปด้วยศักดิ์ศรี ความเข้มแข็ง และความรักในตัวเองค่ะ ถ้าคุณเคยรู้สึกว่า คุณค่าของตัวเองเคยถูกใครบางคนมองข้าม คุณไม่ได้อ่อนแอหรอกค่ะ คุณแค่ลืมว่า คุณมีสิทธิ์ที่จะเลือก เลือกเดินออกมา เลือกเริ่มต้นใหม่ และเลือกชีวิตที่คุณจะไม่ต้องยอมเป็นใครที่คุณไม่ใช่ค่ะ การยืนอยู่ในที่ของตัวเองอย่างมั่นคง แม้จะไม่มีของแพงอยู่ในมือ แต่มันทำให้คุณมีความสุขที่แท้จริงในใจ สุขที่ไม่ได้ถูกซื้อ แต่เป็นสุขที่คุณสร้างด้วยความรักและความเคารพต่อตัวเองค่ะ ที่พักใจอยากให้คุณกลับมาโอบกอดตัวเอง มองกระจกแล้วบอกกับตัวเองว่า ฉันมีค่าเสมอ ไม่ว่าชีวิตจะพาฉันไปทางไหน และต่อให้วันใดที่ไม่มีใครซื้ออะไรให้เลย คุณก็ยังเหลือคนสำคัญที่สุดอยู่ข้างใน นั่นก็คือตัวคุณเองค่ะ แล้วพบกันใหม่ตอนหน้า ขอให้วันนี้เป็นวันที่คุณรู้สึกว่า คุณไม่จำเป็นต้องเปลี่ยนอะไร แค่เป็นคุณในแบบที่คุณเป็น ก็มีค่ามากพอแล้ว ด้วยรักจากที่พักใจ
ถ้าคุณฟังถึงตรงนี้ ขอบคุณที่ยังอยู่กับที่พักใจ พื้นที่เล็กๆ ที่ไม่ตัดสิน พื้นที่ที่คุณไม่ต้องเข้มแข็งตลอดเวลา และพื้นที่ที่เราเชื่อว่า แม้วันนี้คุณจะร้องไห้ พรุ่งนี้คุณก็ยังมีสิทธิ์ที่จะยิ้มได้เหมือนเดิม อย่าลืมกดติดตาม เปิดแจ้งเตือนเอาไว้ เพราะทุกสัปดาห์เราจะกลับมานั่งข้างๆ คุณอีกครั้ง คอยพูดในวันที่คุณรู้สึกว่างเปล่า คอยปลุกในวันที่คุณหมดแรง คอยกระชากคุณออกจากความสัมพันธ์ที่แม่งโคตรทำร้าย ที่นี่ไม่ใช่แค่ช่องพอดแคสต์ แต่มันคือที่พักใจที่คุณคู่ควร และสุดท้าย ถ้าคุณพร้อมจะลุกขึ้นอีกครั้ง เราจะเดินไปพร้อมกัน ไม่ปล่อยให้คุณกลับไปเจ็บแบบเดิมอีกเด็ดขาด พร้อมสำหรับคลิปถัดไปไหม เพราะเราจะไม่หยุด จนกว่าคุณจะรักตัวเองได้มากกว่ารักคนที่ไม่เห็นค่า เรื่องราวที่จริงที่สุดในหัวใจ ที่พักใจ เจอกันตอนหน้าในพอดแคสต์ที่พักใจ